พิชาการเป็น
วสองครับ
พัฒนาการหนึ่งหนึ่งว่างเว้นหรือไม่เป็นประชาชนขอเจ็ดแยกประสิทธิ์ขาเข้าเด็กติดยาพนาเป็น
สามสามมีใครวอสิบหรือยังครับเอ่อรถสตาร์ทอยู่หรือไม่
รับแจ้งว่าลืมกุญแจไว้ในรถครับแล้วเด็กล็อกน่าจะไม่ได้สตาร์ทเลย
สามสามวอยี่สิบห้าเวลานี้ครับ
พัฒนาการหนึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบห้าสิบเจ็ดหนึ่งศูนย์
เรียบร้อยค่ะ
โอ้โห เออเออไม่ต้องร้องครับไม่ต้องร้อง เออคนเก่งคนเก่งไม่ร้องครับไม่ร้อง